กรี๊ดแตก ภาพนี้ของลิซ่าทำหลายคนหลุดโฟกัสแทบไม่ได้มองหน้าเลย สร้างความฮือฮาอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะโพสต์ภาพไหนๆ ก็เรียกยอดกดไลค์กดแชร์สนั่นโซเชียลเลยค่ะ สำหรับ lisa blackpink อย่างภาพเซตล่าสุดที่ลิซ่าได้โพสต์ให้ได้เห็นเป็นภาพเซลฟี่หน้ากระจกทับ แต่ดูเหมือนว่าความแซ่บและเอวผอมเพรียวจะหลุดโฟกัสเต็มๆ หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนๆทั่วโลกเข้ามาคอมเมนต์มากมาย โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอีโมจิคอน สีดำและสีชมพูตามชื่อวง Blackpink นั่นเองค่ะ สำหรับสาวลิซ่า เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทย ที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆค่ะ กับยอดติดตามอินสตาแกรมของสาวลิซ่า ทะลุ 83.8 ล้านคนแล้ว